สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนเจลีก สื่อเวียดนามนะครับตีข่าวเหงียนกงไฮจ่อเซ็นจ่าฝูงเจลีกสัญญาหนึ่งฤดูกาลความเคลื่อนไหวของเหงียนกงไฮซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังทีมชาติเวียดนามที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างเป็นทางการกับสโมสรฮานอย เอฟ ซี ในวันที่ สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ซึ่งดาวเตะทีมชาติเวียดนามในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เพิ่งลงสนามเกมสุดท้ายให้กับฮานอย เอฟ ซี สโมสรชั้นนำของวีลีกลีกเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาในเกมบุกชนะเวียดเทล หนึ่งศูนย์ พร้อมขยับขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงของตารางคะแนนวีลีก สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยในแมตช์นั้นสร้างปรากฏการณ์มีแฟนบอลแห่ไปชมเกมสนามเกือบแตกนะฮะ โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับสถานีต่อไปของเหงียนกวงไห่ที่ถูกโยงกับหลายสโมสรทั้งในลีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสลีกโปรตุเกสลีกเบลเยียมหรือลีกชั้นนำในทวีปเอเชียทั้งเจลีกญี่ปุ่นเคลีกเกาหลีใต้ไม่เว้นแม้แต่ลีกไทยลีกของเรานะครับก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงนะฮะ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในเวียดนามแล้วนะครับว่า มีทางทีมงานต่างประเทศติดต่อเข้ามาจริงๆและเตรียมที่จะเดินทางไปเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วโดยพร้อมที่จะเดินทางไปยังสโมสรใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อปรับตัวและตั้งใจที่จะสร้างผลงานที่ดีที่สุดแต่ยังบ่นอุบนะครับว่าสโมสรใหม่นั้นคือทีมไหนในลีกไหนกันแน่แต่ล่าสุดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับได้มีข่าวลือในประเทศเวียดนามหลุดลอดออกมาซึ่งเป็นสื่อในท้องถิ่นของเวียดนามทีมที่ได้ตัวเหงียนกงไฮไปร่วมทัพก็คือคาชิมะแอนเลอร์ทีมในระดับจ่าฝูงของเจลีกของญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้มีอยู่ สิบแปด แต้มจากทั้งหมด เจ็ด เกมแรกที่เพิ่งแซงคาวาซากิฟรอนเต้ ขึ้นนั่งบัลลังก์จ่าฝูงเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานี่เอง โดยข่าวดังกล่าวได้ระบุข้อมูลไว้ว่าเหงียนกวงไห่กองกลางตัวรุกชาวเวียดนามจะเซ็นสัญญาเบื้องต้นร่วมทัพคาชิมะแอนเลอร์เป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลด้วยกันก่อนที่จะมีการต่อสัญญาออกไปหากเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับที่ลีกญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะเล่นได้หรือไม่ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเป็นข่าวลวงเลยนะฮะว่าอาจจะเล่นในน้องฝรั่งเศสนะครับลีกเบลเยียมนะครับแล้วก็เคลีกเกาหลีใต้นะครับแต่ที่สุดนะครับก็ไปอยู่กับเจลีกนะครับนั่นก็คือคาชิมะแอนเลอร์นะครับเราก็จะได้เห็นนะฮะว่าเล่นได้หรือไม่นะครับเป็นครั้งแรกที่เห็นกวงไฮออกมาค้าแข้งที่ต่างประเทศนะครับ ก็มีการเซ็นกันหนึ่งฤดูกาลนะครับก็รอดูนะฮะว่าจะเล่นได้หรือไม่นะครับสำหรับเหงียนกวงไห่ ซีเกมลุ้นหนัก ชานรงค์สอแววต้องอยู่ช่วยอาเดเบลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปนสี่ ทีมชาติไทยนะฮะยังต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้เจ้าหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้วมาช่วยทีมชาติหรือไม่ เหตุ อูนิโอนอาเดเบนะครับ สโมสรต้นสังกัดของเจ้าตัวกำลังลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปนสี่โดยมีคะแนนนำทีมอันดับที่สองอยู่แต้มเดียวในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี้ซึ่งก็มีโอกาสสูงที่จะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายรายทั้งในต่างประเทศที่ยังติดภารกิจกับต้นสังกัดล่าสุดนะครับทางทีมงานข่าวบอลไทย ดอท คอม ก็ได้รับรายงานมาว่าในรายของชานรงค์พรหมศรีแก้วเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของทีมแม้จะส่งชื่อลงทะเบียนในรอบแรกห้าสิบคนไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเดินทางมาร่วมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเพื่อทำศึกซีเกมได้หรือไม่เนื่องจากณตอนนี้อูนิโอนอาดาเบนะครับต้นสังกัดของเขาของเจ้าหนึ่งกำลังนำเป็นจ่าฝูงในศึกลาลิกาสเปนสี่ โดยมีคะแนนนำทีมอันดับที่สองเพียงแต้มเดียวเท่านั้นและเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกหกเกมซึ่งจะไปสิ้นสุดในนัดสุดท้ายของวันที่สิบห้าพฤษภาคมซึ่งกองกลางในวัยยี่สิบปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมด้วยดังนั้นสโมสรอาจจึงจะไม่ปล่อยตัวเนื่องจากการแข่งขันไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ทัพช้างศึกได้ตัวชานรงค์มาร่วมทีมก็คือภายในเดือนเมษายนนี้ซึ่งมีโปรแกรมแข่งขันอยู่สามนัด ต้องโกยแต้มหนีห่างปอนเตเบรดาทีมรองจ่าฝูงให้ขาดเพื่อการันตีแชมป์ให้โดยเร็วที่สุดแต่ถ้าหากยังมีแต้มสูสีกันก็มีความเป็นไปได้สูงที่สโมสรไม่ปล่อยตัวมาแข่งขันซีเกมนะครับก็ต้องลุ้นนะฮะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับโค้ชโย่งกุนซือจอมแท็กติก ทำไมเจชนาทิพย์ไม่ได้ลงแฟนบอลก็งงด้วย จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกุนซือฟอนโตเร่สาเหตุที่แท้จริงชนาทิพย์ไร้ชื่อบุกเยือนถิ่นจูบิโลอิวาตะ ทำเอาแฟนบอลไทยและญี่ปุ่นต่างสงสัยกันเลยทีเดียวนะครับว่าทำไมไม่เห็นชนาทิพย์สงกสินนะครับลงเล่นในนัดที่คาวาซากิฟอนเตเล่ไปเยือนจูบิโลอิวาตะ โดยช่วงก่อนเกมฟุตบอลเจลีกแมตช์ที่เจ็ดของฤดูกาลเมื่อโทรุโอนิกิประกาศรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงดวลจูบิโลอิวาตะปรากฏว่าไม่มีชื่อชนาทิพย์สงกสินนารุกกัปตันทีมชาติไทยในเกมนี้เลย ทั้งในรายชื่อตัวจริงและตัวสำรอง โดยหลังจากจบเกมนะครับโทรุโอนิกิก็ได้เปิดเผยกับสื่อของญี่ปุ่น พูดรวมๆถึงผลงานของทีมยอมรับปีนี้เป็นปีที่ยากของฟอนเร่พยายามแก้ไขในสิ่งต่างๆต้องหาโอกาสทำเกมรุกให้มากกว่านี้และต้องจบสกอร์ให้คมกว่านี้โอนิกิยังเปิดเผยอีกว่าตอนนี้ฟอนเร่มีโปรแกรมเตะถี่มากจริงๆเจ้าตัวพยายามโรเตชั่นตั้งเตะออกมาให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับพร้อมกันนี้เปิดเผยสาระสำคัญท่อนหนึ่งกล่าวถึงนักเตะที่ไม่มีชื่อเดินทางมากับทีมในครั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ว่ามีนักเตะบางคนที่มีอาการบาดเจ็บอยู่อยู่ในสภาพที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงไม่สามารถเดินทางมาที่ จูบิโลอิวาตะได้ รวมถึงแท็กติกจำเป็นจะต้องเลือกใช้นักเตะที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดลงสนามในเกมนี้ในการเจอกับจูบิโลอิวาตะซึ่งคำกล่าวของโทรุโอนิกิ น่าจะหมายถึงชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยของเราก็คือหนึ่งในนั้นต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าโปรแกรมนัดต่อไปฟอนตอเร่จะมีคิวเปิดบ้านพบกับคาชิวะเรโซที่มีแต้มห่างกันเพียงแค่หนึ่งแต้มจะมีชื่อของชนาธิปสรงกระสินธ์หรือไม่นะครับ ก็ไม่มีชื่อชนาธิปเนี่ยการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลเจลีกเนี่ยลดลงฮวบฮาบเลยนะครับตอนแรกเนี่ยคนดูโอ้โหหลัก สองสาม แสนนะครับพอไม่มีชนาธิปเหลือ สี่หมื่น นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ต้องมีชนาธิปนะครับเพราะคนไทยเราดูเยอะนะครับสำหรับฟุตบอลเจลีกถ้าหากมีชนาธิปนะครับ บิ๊กเนมในไทยลีกเตรียมปล่อยแนวรุกต่างชาติเหตุความไม่จำอย่างที่หวังเอาไว้ ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับที่อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันกันแล้วซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้หลังจากเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนบีจีปทุมนะฮะเปิดรังถล่มพีทีประจวบถึงเจ็ดประตูต่อสองทำให้กระต่ายแก้วขยับมาเหลือตามหลังปราสาทสายฟ้าเพียงแค่ห้าแต้มและเหลือการแข่งขันอีกนัดละสองทีมเท่านั้นนะครับ ซึ่งแม้การแข่งขันยังไม่เสร็จสิ้นทว่ามีข่าวคราวเรื่องการยกย้ายซื้อขายตัวผู้เล่นสำหรับฤดูกาลหน้าเริ่มมีกันหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งล่าสุดทางทีมงานข่าวบอลไทย ดอท คอม ได้รายงานมาว่าทีมบิ๊กเนมของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกหนึ่งทีมนะครับเตรียมปล่อยตัวนักเตะกองหน้าชาวต่างชาติของทีมที่ได้รับเงินเดือนหลักเกินกว่าหนึ่งล้านบาทหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนักเตะรายดังกล่าวนั้นมีอายุมากกว่าสามสิบปีแล้วและมีดีกรีเป็นตัวหลักของทีมชาติอีกด้วยแต่มีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีนักในฤดูกาลนี้กับต้นสังกัดโดยยิงประตูได้น้อยกว่าที่คาดหวังนะครับทั้งที่ได้ลงสนามไปมากเกินกว่ายี่สิบเกมทำให้ไม่ประทับใจทีมงานบริหารจนเป็นเหตุอาจจะต้องถูกปล่อยตัวเมื่อจบฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่แปด เมษายนนะครับ